วาไรตี้ db22 ภูมิใจเสนอ นวนิยายตื่นเต้นเร้าใจ จากผลงานของสยุมภู ทศพล แผนลับ แหกค่ายนรก รุกรานยังไง เอ้า ก็ผมรบอยู่ในประเทศลาวได้ถูกทหาร vietnam เหนือจับและนำมาควบคุมตัวอยู่ใน vietnam เหนือ อย่างที่เห็นเห็นนี่จะให้หมายความว่ายังไงล่ะครับ ไม่มีทหาร vietnam เหนือในลาว มันเถียงผมหน้าด้านด้านดวงตาลุกโพลงส่วนผมนั่งอมยิ้มก็ที่มันจะกล่าวอะไรออกมาอีกนายทหารคนตัวเล็กที่นั่งอยู่ตรงกลาง ก็โบกมือขัดขึ้นกลางคันแล้วพูดว่า เอาละเอาละแต่คุณว่ามีทหาร vietnam เหนืออยู่ในลาว เราก็ยอมรับ แต่ให้คุณเข้าใจว่าไม่ใช่เป็นการลุกรานลาว เพียงแต่เป็นการช่วยเหลือเจ้าสุภานุวงศ์ต่อต้านการรุกรานของอเมริกา และพวกปฏิบัติการพิเศษของไทยเท่านั้น ผมยิ้มให้มันนิดหนึ่งก่อนตอบมันว่า ทางรัฐบาลไทยและอเมริกาก็เข้ามาในลาว เพื่อช่วยเหลือสุวรรณภูมาเช่นเดียวเหมือนกันครับ คราวนี้พวกมันนิ่งอึ้งไปทั้งสามคน ต่อจากนั้นก็หันไปพูดเป็นภาษา vietnam อยู่ครู่นายทหารคนรูปร่างเล็กกว่าเพื่อนก็หันมาพูดกับผมอีก ที่เราจับคุณมานี่ ก็เพื่อจะช่วยเหลือให้พ้นจากแอกของจักรวรรดินิยมอเมริกา และต้องการที่จะอบรมสั่งสอนให้เป็นคนดี และอยากให้รับรู้ถึงนโยบายอันดีงามของรัฐบาลสาธารณรัฐประชาธิปไตย vietnam แต่เรารู้สึกว่าคุณเป็นหัวแข็งดื้อด้านไม่ยอมรับความจริง เราเสียใจแต่หากว่าถึงเวลาที่ส่งกลับแล้วไม่มีคุณอยู่ในจำนวนนั้น มันหยุดพูดชั่วครู่เพื่อสังเกตดูกริยาของผม เมื่อเห็นผมนั่งนิ่งเฉย มันจึงกล่อมผมต่อไปอย่างยืดยาว คุณรู้ไหม ในเมืองไทยเดี๋ยวนี้ มีคนไทยที่ก้าวหน้ากำลังต่อสู้ขับไล่อเมริกาให้พ้นไปจากประเทศไทย รัฐบาลของเราเองก็กำลังให้การสนับสนุนช่วยเหลือขบวนการปลดแอกชาวไทย เช่นเดียวกับที่ให้การช่วยเหลือขบวนการปลดแอกของประเทศลาว และในไม่ช้าเราก็จะต้องได้รับชัยชนะ ดังนั้นเราจึงมีความปรารถนาที่จะให้พวกคุณกลับตัวกลับใจเสียใหม่ เมื่อมีโอกาสกลับไปถึงบ้านของคุณแล้ว ควรช่วยเหลือขบวนการของประเทศคุณด้วย การล้มล้างรัฐบาลศักดินาและพวกนายทุนให้หมดสิ้นไป ประชาชนชาวไทยจะได้มีความเสมอภาคเท่าเทียมกัน นี่คือนโยบายของรัฐบาลเรา คุณเห็นหรือยังนะว่าพวกเรามีความหวังดีต่อพวกคุณแค่ไหน พอมันจบคำพูดลงผมก็โพล่งขึ้นมาโดยไม่ต้องคิด หวังดีด้วยการที่ให้ผมทำลายล้างประเทศผมเองอย่างนั้นเหรอครับ มันยิ้มอย่างใจเย็น ก็เมื่อเป็นรัฐบาลศักดินาก็ควรจะถูกล้มล้างเพื่อประชาชนจะได้อยู่ดีกินดีมีความเสมอภาคตามหลักของสังคมนิยม แต่ถึงอย่างไรผมอยู่ในเมืองไทยก็มีความสุขดีอยู่แล้วโดยเฉพาะอย่างยิ่งผมไม่เคยกินข้าวผสมข้าวโพดป่นเหมือนอย่างอยู่ที่นี่ ผมค้านมันอย่างยวนยวนทำไมเหรอกินข้าวโพดป่นผสมข้าวแล้วเป็นยังไง มันเลิกคิ้วถามอย่างสงสัยผมจึงตอบมันอย่างหน้าตาเฉยว่า ข้าวโพดป่นอย่างเนี้ยเมืองไทยก็ใช้ทำอาหารไก่หรือไม่ก็ใช้เลี้ยงม้าแต่ถ้าเป็นคนน่ะเขากินข้าวล้วนๆโดยไม่ต้องผสมอะไรหรอกครับ พอผมพูดจบก็รู้สึกว่านายทหารทั้งสามคนตาก็หน้าแดงหูแดงไปตามๆกัน น้ำเสียงที่พูดกับผมต่อๆมารู้สึกว่าจะพยายามระงับความโมโหอย่างเต็มที่ เราก็ไม่อยากให้คุณกินอาหารแบบนั้นหรอกแต่เนื่องจากเราไม่มีข้าวเพียงพอจึงได้เอาข้าวโพดมาผสมให้พวกคุณกินไปก่อน คุณควรจะเห็นใจเราบ้างก็ในเมื่อประชาชนของเราเองก็กินข้าวผสมข้าวโพดเช่นเดียวกับพวกคุณเหมือนกัน คราวนี้ผมได้ทีจึงยั่วโมโหมันต่อไปอีกว่า อ้าว ก็ไหนว่าลัทธิสังคมนิยมคือความสมบูรณ์พูนสุขยังไงล่ะครับ จบคำพูดของผมดูเหมือนพวกมันไม่สามารถที่จะทำใจเย็นต่อไปได้อีกแล้ว พวกมันหันไปพูดกับผู้คุมที่ยืนอยู่ตรงประตูเป็นภาษา vietnam แล้วจึงหันมาพูดกับผมด้วยอาการขุ่นเคือง วันนี้หมดเวลาของคุณกลับไปได้วันหลังเราคงจะได้คุยกันอีกสำหรับเรื่องนี้ ผมลุกขึ้นยืนหมุนตัวกลับเดินตามหลังผู้คุมออกนอกห้องไปด้วยจิตใจที่คลี่คลายความเคร่งเครียดลงเล็กน้อย ผมตั้งใจไว้แล้วว่าถึงชีวิตจะเป็นอย่างไรก็ช่าง ผมจะขอเป็นปรปักษ์กับพวกมันจนถึงที่สุด ไม่ว่าจะเป็นปรปักษ์ทางตรงหรือทางอ้อมไม่ว่าจะเป็นการกระทำหรือคำพูดเมื่อมีโอกาสผมจะเหน็บแนมหรือล้างสมองซ้อนล้างสมองพวกมันทันที ผมรู้ดีว่าพวกมันต้องเพ่งเล็งและหมายหัวผมเอาไว้อีกคนหนึ่งในจำนวนปฏิบัติการขวาจัด แต่ให้ตายสิครับจุดยืนอันแท้จริงของผมก็คือพวกหน้าตรงไม่ใช่ขวาและซ้ายแต่จะนำความดีและส่วนเลวที่ผมพบเห็นประสบการณ์มาให้ท่านผู้ฟังตัดสินใจกันเอาเองว่าระหว่างอเมริกันกับคอมมิวนิสต์ท่านจะเลือกเดินสายไหน นี่คือจุดยืนอันแท้จริงของนักเขียนเด่นตาเยี่ยงผม เท่าที่ผมกล้าเถียงและกล้ายียวนพวกมันด้วยคำพูดก็เนื่องมาจากผมอ่านไตพวกมันออกว่าพวกมันจะไม่มีทางยิงเป้าผมอย่างเด็ดขาดถ้าไม่คิดหลบหนี และอีกอย่างหนึ่งถ้ามันกระทำเช่นนั้นก็จะเป็นผลเสียในการโฆษณาชวนเชื่อนโยบายของมันเท่านั้นเอง วันรุ่งขึ้น ผมและเพื่อนๆก็ได้รับคำสั่งให้ออกไปขุดดินถมคันนาเพื่อกั้นเป็นเขื่อนกั้นน้ำใกล้ๆกับหมู่บ้านนอกค่าย เราทั้งหมดออกไปประมาณ50คนมีผู้คุมชุดใหม่ที่มาจากฮานอย5คนคุมขบวนไป คราวนี้ผู้คุมเป็นกันเองกับพวกเรามากกว่าผู้คุมชุดเดิมจนพวกเราอดที่จะทึ่งใจไม่ได้ พวกเราทั้งหมดรู้สึกเบาใจขึ้นเล็กน้อยและตั้งความหวังเอาไว้ว่าคงจะไม่ถูกบังคับเคี่ยวเข็ญให้โหมกำลังทำงานหนักเหมือนกับแต่ก่อนอีกต่อไป ผู้คุมทั้ง5คนมองดูหน้าตาอ่อนเหมือนกับเด็กวัยรุ่น ในขณะที่ผมลอบสังเกตดูท่าทางของผู้คุมอยู่นั้น ผู้คุมคนหนึ่งหน้าตาอ่อนกว่าเพื่อนก็รีบเดินขึ้นมาขนาบผมโดยท่าทางที่ปราศจากอาการระแวดระวังใดๆทั้งสิ้น ผมหันไปมองเขายิ้มให้แล้วถามผมเป็นภาษาไทยที่ไม่ค่อยจะชัดเจนนัก อยู่เมืองไทยเคยทำนาไหม ผมส่ายหน้าเขาจึงถามต่อ ถ้าไม่ทำนาแล้วจะมีข้าวกินเหรอ ผมเกือบจะหัวเราะออกมาดังๆช่างเป็นคำถามที่น่าบัดซบอะไรเช่นนั้น เขาคงจะถูกรัฐบาลปิดหูปิดตาจะไม่รู้เรื่องอะไรเลย ผมจึงตอบเข้าไปว่า ประเทศไทยมีข้าวกินเหลือเฟือ กินข้าววันละกี่มื้อ เขาถามอีกด้วยความอยากรู้ ไม่จำกัดหิวก็กินไม่ต้องกลัวหมด เขามีสีหน้าแปลกใจเมื่อได้ยินผมตอบอย่างนั้นและขณะนั้นพวกเราก็เดินผ่านสวนผักบุ้งของประชาชนที่ปลูกเอาไว้ริมทางพอดี เขาจึงชี้มือไปที่ร่องผักบุ้งบ้างแล้วถาม เมืองไทยมีผักอย่างนี้กินหรือเปล่า ผมเห็นได้ทีจึงเกทับไปว่า ผักอย่างนี้ไม่มีใครกินหรอกเขาเอาไว้เลี้ยงหมูและในเมืองไทยเขาก็ไม่ปลูกกันด้วย ผู้คุมคนนั้นตาลุกโพลงจ้องหน้าผมเขม็งและถามออกมาอย่างตื่นเต้น ทำไมมีมากนักเหรอ ผมเหลือบมองตาพรรคพวกที่เดินอยู่ข้างๆก็มองเห็นแต่ละคนกำลังกลั้นยิ้มกันเป็นทิวแถวที่เห็นผมคุยโม้สี่ดาวให้ผู้คุมคนนั้นฟัง บางคนก็เบือนหน้าไปทางอื่นพร้อมกับหัวเราะอึกอักอึกอัก ผมเห็นเพื่อนๆกำลังมีอารมณ์สดชื่นก็เลยโม้ต่อไปอีก มีแยะ ที่ปากน้ำใหญ่ของเมืองไทยมีเรือรบลำโตๆจอดอยู่เป็นแพเพราะไม่สามารถจะแล่นเข้าแม่น้ำได้ เนื่องจากใบพัดไปหมุนติดเข้ากับกอผักบุ้งที่มากมายก่ายกองนั้นจนรัฐบาลต้องขุดลอกผักบุ้งทิ้งเป็นตันๆเมื่อผมพูดจบก็หันไปมองหน้าเขาเห็นทำหน้าพิกลพิกลและยิ้มแห้งๆพร้อมกับกระซิบถามเบาๆอีกว่า มีคนจนมากไหม ผมพยักหน้า มีคนจนมากแต่ก็มีความสุขสบายกว่าประชาชนที่นี่มากนัก ประชาชนของเราก็สุขสบายเมื่อสงครามสงบ เขาแย้งผมออกมาอย่างซื่อๆผมได้โอกาสจึงถามถึงสิ่งที่ข้องใจขึ้นมาทันที แล้วเมื่อไรสงครามจะสงบหรือว่าเดี๋ยวนี้ยุติการรบกันแล้ว ผู้คุมหน้าอ่อนหันมาจ้องหน้าผมนิ่งเหมือนกับจะรู้เท่าทันความคิดของผมเขาสั่นศีรษะก่อนตอบว่า สงครามจะสงบเมื่อเรามีชัยชนะต่อจักรวรรดินิยมอเมริกา และอีกเมื่อไรจะชนะ ผมแย่อีก อีกไม่นาน ตอนนี้กำลังเจรจาหยุดยิงอยู่ที่กรุงปารีส เขาเผลอบอก และดูเหมือนว่าเขาจะรู้ตัวว่าจะพูดอะไรต่ออะไรออกมาให้ผมรู้มากแล้ว เขาจึงรีบเปลี่ยนเรื่องพูดเสียก่อนที่ผมจะถามอะไรต่อ ผู้หญิงไทยสวยไหม ผมยิ้มอยู่ในใจเมื่อเขาถามถึงเรื่องผู้หญิง จะให้เป็นคอมมิวนิสต์หรือใครๆในโลกก็ช่างเหมือนกันหมด ไม่ว่าจะคุยกันถึงเรื่องอะไร ก็เห็นจะหนีไม่พ้นเรื่องผู้หญิง ยิ่งโดยเฉพาะคนที่กำลังอยู่ในวัยหนุ่มอย่างผู้คุมคนนี้ ผู้หญิงไทยสวย แต่คงจะสวยสู้ผู้หญิง vietnam ไม่ได้หรอก ผมแกล้งหยอเขายิ้มแกล้มปีแล้วย้อนถามผม ชอบผู้หญิง vietnam ไหม ผมพยักหน้า ชอบ แต่คงไม่มีโอกาสหรอก เพราะผมเป็นเชลยศึก แล้วก็เป็นคนละฝ่ายกับประเทศของคุณด้วย ผมทำเสียงละห้อย เขาจึงถามว่า ถ้าสงครามเลิกแล้ว ให้แต่งงานกับผู้หญิง vietnam อยู่ที่นี่เลยจะเอาไหม ผมแกล้งทำตาลุก เป็นอย่างนั้นก็ดีนะสิ แล้วคุณล่ะแต่งงานแล้วหรือยัง เขาส่ายศีรษะ มีคู่รักหรือยัง ผมถามอีก มีแล้วอยู่ที่ฮานอย แล้วทำไมถึงยังไม่แต่งงาน เขาถอนใจและยักไหล่ ยังไม่มีผลงานดีเด่น รัฐบาลไม่อนุญาตให้แต่งงาน ผมหัวเราะ <laughs> ในลำคอ พลางนึกสมเพชในใจ เวรกรรมของเขาที่เสือกมาเลือกเกิดในแผ่นดินที่ต้องยึดถือและเชื่อมั่นในลัทธิที่สืบเนื่องมาจากบรรพบุรุษอย่างไม่มีทางหลีกเลี่ยง พวกเขาหารู้ไม่ว่าผู้ที่สบายที่สุดก็คือเพียงบุคคลไม่กี่คนที่ทำงานอยู่ในคณะบริหาร หรือชนชั้นปกครองที่สูงสุดของรัฐบาลเท่านั้น ผมคิดแล้วจึงพูดล้างสมองเจ้าผู้คุมทีละนิดโดยไม่ให้มันรู้สึกตัว ถึงแม้ว่าจะได้ผลเพียงเล็กน้อย ก็ยังดีกว่าไม่ได้ทำอะไรเลย ถ้าอยู่เมืองไทยจะทำอะไรก็ได้ ถ้าไม่ผิดกฎหมายหรือสร้างความเดือดร้อนให้กับคนอื่น จะรักใครชอบใครรัฐบาลของเราไม่เคยกีดขวาง และบางทีก็ยังให้ความช่วยเหลืออีกด้วยซ้ำไป ผู้คุมฟังผมพูดอย่างทึ่งๆเพราะเขาไม่เคยคิดมาก่อนเลยว่า ในโลกเสรีจะเป็นได้อย่างที่ผมพูดให้ฟัง ทุกๆคนได้รับการสั่งสอนบอกเล่าจากหน่วยเหนือหรือจากรัฐบาล ให้รู้แต่ความเลวร้ายและสิ่งเสื่อมโทรมของโลกเสรี เพื่อปลูกฝังความเกลียดกลัวให้แก่ประชาชนทุกคนเท่านั้น สงครามสงบแล้วอยากไปเที่ยวเมืองไทยบ้างไหม ผมลองหยั่งเสียง เขาหันไปมองรอบๆตัว ก่อนที่จะกระซิบด้วยน้ำเสียงแผ่วเบาว่า อยากไป แล้วจะไปไหม ผมถามอีก ไปไม่ได้ รัฐบาลไม่อนุมัติ พอเขาพูดจบก็รีบเดินขึ้นหน้าผมไปทางหัวแถว เนื่องจากใกล้ที่จะถึงจุดที่พวกเราจะต้องทำงานกันแล้ว เรามองเห็นทุ่งนาอยู่เบื้องหน้า อีกสักครู่ใหญ่ๆพวกเราก็มาถึงบริเวณดังกล่าว และก็ต้องพบกับความแปลกใจ เมื่อเห็นกลุ่มสาวไทยดำประมาณ 30 คน เดินแบกจอบแบกเสียมตรงเข้ามายังจุดเดียวกับพวกเราอีกด้วย ผู้คุมคนเดิมได้ชี้แจงให้เราทราบว่า เราทุกคนจะต้องช่วยกันทำคันนา กั้นน้ำร่วมกับไทยดำกลุ่มนี้ ทั้งนี้เนื่องจากกำลังคนไม่พอทางค่ายจึงได้ส่งเชลยมาช่วย พวกเราทุกคนรู้สึกคลึ้มใจเมื่อได้ทำงานร่วมกับผู้หญิง และผู้หญิงดังกล่าวก็เป็นคนเผ่าเดียวกับพวกเราเสียด้วย ทุกคนเริ่มทำงาน ผู้คุมทั้งหมดแยกออกไปนั่งสูบบุหรี่อยู่ที่โคนต้นไม้ ซึ่งอยู่ห่างออกไปโดยไม่ได้สนใจกับพวกเรามากนัก ผมกวาดสายตามองไปรอบๆและได้เห็นผู้หญิงคนหนึ่งซึ่งผมไม่คาดคิดว่าจะได้พบเธอผู้หญิงคนนั้นก็คือคำฟอง ลูกสาวของผู้เฒ่าที่เคยคุยกับพวกเรามาก่อนนั้นเอง คำฟองกำลังก้มหน้าก้มตาทำงานอยู่อีกด้านโดยไม่ได้สนใจกับพวกเรา ผมสะกิดครูสำรองที่ทำงานอยู่ใกล้ๆ ครูสำรองหันมามองเป็นเชิงถามผมก็เลยกระเซ้าออกไปค่อนข้างดัง ครูเห็นแม่พับพลึงของครูหรือยังอยู่ทางด้านโน้นเนี่ย ผมพูดพร้อมกับบุ้ยใบไปทางคำฟองซึ่งกำลังทำงานง่วนอยู่ ครูสำรองสีโบราณเลี้ยวขวับไปมองพร้อมกับคำอ้ายซึ่งอยู่ใกล้ๆแหกปากตะโกนออกมาเสียงดัง ไหนอยู่ไหนวะ ผมสะดุ้งเมื่อได้ยินเสียงดังเหมือนฟ้าผ่าของคำอ้ายยักษ์ใหญ่แห่งเมืองลพบุรี เบาๆหน่อยเพื่อนฝูงประเดี๋ยวพวกคุมมันได้จวกเอาอีกหรอก ผมปรามเบาๆคำอ้ายเหลือบไปทางผู้คุมที่นั่งจับกลุ่มกันอยู่โคนต้นไม้แล้วแหกปากออกมาอีกโดยไม่ได้ลดเสียง เอ้ยไม่ต้องกลัวแม่มันหรอกกลัวไปทำงานด้านโน้นดีกว่าวะ คำอ้ายพูดพร้อมกับยกจอบขึ้นพาดบ่าและก้าวสวบๆตรงไปหาคำฟองสาวงามของเผ่าไทยดำด้วยท่าทางหามหามปราศจากอาการเกรงกลัวใดๆทั้งสิ้น ผมกับครูสำรองก็เลยต้องเดินตามหลังคำอ้ายไปติดๆเมื่อเข้าไปใกล้ตัวคำฟองแล้วทั้งสามก็ทำเป็นไม่รู้ไม่ชี้จอบที่อยู่ในมือฟาดฟันลงไปบนดินอย่างปกติแต่ทว่าขยับเข้าใกล้เธอทีละนิดทีละนิดจนกระทั่งคำฟองผิดสังเกตจึงเงยหน้าขึ้นมามองพวกเราและชะงักนิ่งคำอ้ายยิ้มให้เธอแล้วถามออกมาอย่างเขินเขินเอ้ยจำอ้ายได้บ่คำฟองมองหน้าคำอ้ายด้วยสายตาตื่นๆไม่ทราบว่าอะไรและท่าทางของเธอจะแปลกใจผสมกับความกลัวนิดๆเมื่อมองเห็นร่างอันใหญ่โตราวกับยักษ์ปักหลัดของคำอ้าย แต่แล้วเธอก็ยิ้มออกมานิดหนึ่งเมื่อหันไปเห็นผมกับครูสำรองสีโบราณเข้าพอดีคำอ้ายหันมายิ้มแห้งๆกับผมเมื่อคำฟองไม่ยอมตอบคำถามของเขาคำอ้ายถอนใจใหญ่แล้วพูดว่า กูเสียดายจริงๆเสียดายอะไรครูสำรองถามยิ้มยิ้ม ก็เสียดายความสวยของคำฟองน่ะสิ ไม่น่าเกิดมาในแผ่นดินเหี้ยๆอย่างเงี้ยเลยแล้วนี่เธอจะกินหมาเหมือนกับพวกไอ้แก้วหรือเปล่าก็ไม่รู้ ผมกับครูสำรองอดหัวเราะไม่ได้ คำอ้ายหันไปชำเลืองคำฟองแล้วพูดต่อไปอีกว่า เธอจะเป็นใบ้หรือเปล่าก็ไม่รู้นะพูดด้วยก็ไม่ยอมพูดเฮ้ยพวกเองแสดงต่อนี่ คำอ้ายพูดพร้อมกับพยักพเยิดผมกับครูสำรองขยับเข้าไปใกล้ คำฟอง ผมเรียกเบาๆเธอเงยหน้าขึ้นมามองผมรีบถามต่อ คำฟองจำพวกเราได้ไหม เธอยิ้มพร้อมกับพยักหน้าหลบสายตามองลงต่ำผมใจชื้นขึ้นนิดหนึ่งถามต่อไปอีก คำฟองเหนื่อยไหม คราวนี้เธอเงยหน้าขึ้นยิ้มหวานเห็นฟันขาวเป็นเงางามซี่เล็กๆน่ารัก เหนื่อยบ่ได้ ผมงงเมื่อได้ยินเธอตอบอย่างนั้น จึงถามขึ้นด้วยความสงสัย เป็นยังไงถึงเหนื่อยบ่ได้ ขั้นเทิงบอกว่าเหนื่อยแล้วบ่แม่นผู้ก้าวหน้า เธอตอบด้วยน้ำเสียงแผ่วเบา คราวนี้ผมเริ่มเข้าใจขั้นถึงที่เธอพูดถึงคือเจ้าหน้าที่ของรัฐบาลที่ควบคุมหมู่บ้านและควบคุมการทำงานของประชาชนนั่นเอง พวกมันจึงเสี่ยมสอนอบรมให้ประชาชนมุ่งใช้แรงงาน ผลิตผลส่งแต่รัฐบาลเพียงอย่างเดียวเท่านั้น แล้วก็ปันส่วนให้กับประชาชนโดยไม่คุ้มเหนื่อย ถ้าไม่เป็นผู้ก้าวหน้าแล้วจะเป็นยังไง ผมถามเธออีก เธอยิ้มเศร้าๆก่อนตอบซื่อๆว่า
บ่ก้าวหน้าก็แม่นถูกลงโทษ
ผมถอนใจมองเธอด้วยความเวทนาและสงสาร ใครจะช่วยพวกเธอได้ ก็เมื่อพวกเราเองก็ตกอยู่ในสภาพที่เลวร้ายยิ่งกว่าเธอเสียอีก ไอ้ชิบหายไม่ก้าวหน้าก็ถูกลงโทษมิน่ามันถึงบอกว่าประชาชนของมันก้าวหน้าทุกคน ทุย คำอ้ายซึ่งยืนฟังอยู่ใกล้ๆโพกออกมาอย่างฉุนเฉียว บ้านคำฟองอยู่ไหน เธอยกมือชี้ไปยังหมู่บ้านที่มองเห็นหลังคาอยู่ลิบ
อยู่พูน
ๆผมมองตามมือที่เธอชี้ อยู่กับพ่อหรือ เธอสั่นศีรษะ อยู่กับใครล่ะ ผมซักอีก
อยู่กับคณะ
เธอตอบเสียงแผ่วเบาลงไปกว่าเดิมเพราะกับชำเลืองไปรอบๆด้านด้วยอาการระแวดระวัง ผมเข้าใจเพราะรู้ว่าประชาชนทุกคนจะเลือกที่อยู่ตามแต่ใจของตัวเองไม่ได้ ในบ้านแต่ละหลังจะมีไม่ต่ำกว่า2ครอบครัว ซึ่งเจ้าหน้าที่ของรัฐบาลจะเป็นผู้คัดเลือกให้เข้าไปอาศัยอยู่ และจะมีการผลัดเปลี่ยนผู้อยู่อาศัยทุกๆ6 เดือน เพื่อเป็นการป้องกันการซ่องสุมแนวคิด อันเป็นปรปักษ์กับการปกครองของรัฐบาล มีการสำรวจแนวความคิดและจิตใจของแต่ละคน แทบจะทุกๆเดือนภายหลังจากการกินอาหารค่ำก่อนเข้านอน ประชาชนทุกคนไม่มีโอกาสที่จะใช้ความคิดเป็นของตัวเอง นอกจากจะคิดตามคำสั่งสอนของเจ้าหน้าที่ประจำหมู่บ้านเท่านั้น แล้วพ่อของคำฟองอยู่ไหนล่ะ
อยู่เฮือนคนละหลัง
ผมพยักหน้าเป็นเชิงเข้าใจ และก่อนจะพูดอะไรครูสำรองสีโบราณ ซึ่งยืนฟังอยู่เงียบๆก็เอ่ยขึ้นบ้าง คำฟองมีคู่รักหรือยัง คำฟองหันมามองครูสำรองด้วยสายตาที่บริสุทธิ์ไร้เดียงสาพร้อมกับส่ายศีรษะปฏิเสธ ครูสำรองจึงแกล้งเย้าเธออีกว่า ชอบทหาร vietnam ไหมคำฟองเหลือบสายตาไปทางผู้คุมทหาร vietnam เหนือซึ่งนั่งอยู่ตรงโคนต้นไม้แวบเดียวที่ผมสังเกตเห็นในแววตาของเธอช่างเต็มไปด้วยความเกลียดชังและขมขื่น เธอหันมาตอบครูสำรองห้วนๆว่า
บ่มักทหารแก้ว
ดูเหมือนครูสำรองจะรู้ว่าเธอเริ่มจะอารมณ์เสียจึงนิ่งเฉยไม่พูดอะไรอีก ผมจึงชวนเธอพูดหันเหไปอีกด้านทำไมคำฟองกับพ่อไม่ไปอยู่ที่อื่นหรือชอบอยู่ที่นี่ คำฟองสบตาผมแวบหนึ่งแล้วพูดว่า
เราบ่มักที่เนี่ยแต่เรากับพ่อไปไหนบ่ได้ พ่อเคยบอกว่าบ้านเราบ่ได้อยู่ที่นี่
แล้วอยู่ที่ไหนอ่ะ ผมพยายามซักอีกด้วยความอยากรู้ความในใจของเธอ
อยู่แสนเมืองเคยไปบ่
ผมสั่นศีรษะนิ่งอยู่ชั่วครู่พร้อมกับคิดแปลกใจว่าทำไมเธอจึงไว้ใจเราถึงขนาดเปิดเผยความในใจทุกอย่าง ซึ่งอาจจะเป็นอันตรายต่อตัวเอง คิดแล้วจึงถามเธออีกว่า ทำไมคำฟองถึงกล้าบอกเราไม่ชอบทุกอย่างที่นี่ ไม่กลัวถูกลงโทษจากพวกขั้นเทิงเหรอ คำฟองเงยหน้าขึ้นมาสบตากับผมแน่วนิ่ง แล้วตอบอย่างชัดถ้อยชัดคำ
เราบ่ได้เว้ากับขั้นเทิง พ่อบอกว่าพวกเจ้าเป็นคนไทย ตอนนี้เรากำลังเว้ากับคนไทย และเราก็เป็นคนไทยเช่นเดียวกับพวกเจ้า
คำฟองพูดจบและส่งยิ้มหวานให้พวกเราทั้งสามคน ก่อนที่จะยกเสียมขึ้นพาดบ่า หมุนตัวกลับเดินผละห่างออกไป ผมยืนตะลึงงัน เราก็เป็นคนไทยเช่นเดียวกับเจ้า คำพูดของเธอประโยคนี้ยังแว่วอยู่ในโสตประสาทของผมอยู่ตลอดไป เพราะสำนึกของเธอเป็นเช่นนี้นี่เอง จึงทำให้เธอกล้าพูดทุกอย่างกับเราอย่างไม่มีอะไรปิดบัง ถึงแม้ว่าคำฟองจะไม่เคยเห็นแผ่นดินไทยมาก่อนเลย แต่ส่วนลึกของหัวใจเธอก็ยังมั่นคงต่อชาติกำเนิดโดยไม่เปลี่ยนแปลง นี่แหละครับ หัวใจของหญิงสาวเผ่าไทยดำที่ผมเคยได้พบเห็นมาในอดีต แล้วไอ้และอีคนไทยแท้ๆที่อาศัยแผ่นดินไทยบางคนก็ยังกล้ากระทำในสิ่งที่เรียกว่าขายชาติอยู่ไม่เว้นแต่ละวัน อนิจจามันช่างไม่มีความละอายตัวเองบ้างหรืออย่างไร เสียงนกหวีดอันเป็นสัญญาณพักเที่ยงจากผู้คุมดังกังวานขึ้น ทุกคนวางจอบเสียมผละออกจากงานเดินมารวมกลุ่มเพื่อรับอาหาร ผมเหลียวไปมองคำฟอง เห็นเธอเดินเข้าไปรวมกลุ่มกับพวกของเธอแล้ว พร้อมกับแกะห่อข้าวออกมานั่งรวมกันโดยไม่ได้สนใจกับพวกเรา ครูสำรองสะกิดผมและพูดว่า
ลองเดินเฉียดๆไปดูซิว่าพวกเธอกินข้าวยังไง
ผมพยักหน้าแล้วเดินคู่ไปครูสำรอง โดยแกล้งเดินเฉียดไปข้างๆวงข้าวของผู้หญิงไทยดำเหล่านั้น ผมมองเห็นข้าวในห่อใบบอนที่วางอยู่ตรงหน้า แต่ละคนมีจำนวนไม่มากนัก นอกจากนั้นก็มีกระป๋องใส่เกลือคั่วและหน่อไม้ต้มกองใหญ่ อนิจจา พวกเธอมีข้าวและอาหารกินไม่ดีไปกว่าพวกเราเลย คำฟองเงยหน้าขึ้นยิ้มอายๆแล้วหันไปหัวเราะกับเพื่อนสาว ผมก็เลยเกิดอาการเก้อเขินขึ้นมาปัจจุบันทันด่วน ก็เลยเดินตรงดิ่งเข้าไปยังวงข้าวของพวกเรา ซึ่งขณะนี้ปรากฏเสียงบ่นพึมพำดังแซดไปหมด อาหารมื้อเที่ยงของพวกเรานอกจากจะมีข้าวผสมข้าวโพดป่นซึ่งกินอยู่ทุกวันแล้ว ก็ยังมียอดฝิ่นต้มจิ้มเกลือแทนต้มผักกาดหรือผักบุ้งอย่างเช่นเคย แต่ถึงอย่างไรพวกเราก็ต้องกินโดยไม่มีทางเลือก จะแดกยอดฝิ่นอีกกี่เดือนวะถึงจะหมดอัตราเนี่ย สำราญสุทธิพงศ์มะขามข้อเดียวในกลุ่มพวกเราระเบิดออกมาอย่างเหลืออด
คงไม่เกิน3 เดือนอย่างเคยแล้ววะ
<laughs> ครูสำรองแค่นหัวเราะออกมาอย่างฝืนๆ
ทุยให้หมาบ้านกูมันยังไม่แดก
สำราญพูดพร้อมกับขว้างยอดฝิ่นที่ถืออยู่ในมือลงบนพื้น แล้วสะบัดต่อไปอย่างเหลืออด
ไอ้สัตว์แล้วก็เสือกคุยได้ว่าอาหารการกินสมบูรณ์พูนสุข